สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แจ็ค แฟนฉันจ่ายแปดหลักให้ขวัญ อุษามณี แจ็ค แฟนฉันเผยคลิปแฟนฉันหนึ่งคืนเหมาลอตเตอรี่ไปสู่ขอขวัญ อุษามณีทางช่องแจ็ค แฟนฉันผมทุ่มตังหมื่นเหมาลอตเตอรี่นะทุกคนเพื่อเอาใจแม่ยายหวังรางวัลที่หนึ่งจะได้ไม่ต้องพาบุตรสาวเข้ามาลำบากครับแห่ขันหมากแร็พมาถึงบ้านนางเอกสาวขวัญ อุษามณีพร้อมถาดสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เหมามาเป็นหมื่นแจ็ค แฟนฉันมาขอแม่ปราณีพาบุตรสาวไปข้างนอกงานนี้ไม่พลาดแม่ต้องตามไปด้วยขณะแจ็คพาขวัญไปเข้าห้องตามคอนเซปต์รายการแฟนฉันหนึ่งคืนคุณแม่ยังแอบมองผ่านกระจกไม่วางตาแจ็คถามสเปคขวัญเป็นยังไงนางเอกสาวบอกว่าชอบผู้ใหญ่ตลกได้เป็นเพื่อนเราได้ขอคำแนะนำได้ส่วนใหญ่ที่ชอบจะนกมากกว่าถามว่าแม่ตามไปตลอดขวัญบอกว่าเขาก็ให้ความเป็นส่วนตัวบ้างไม่ได้เกาะติดตลอดสาวขวัญได้เผยอีกว่าใครจะจีบหรือจะมาเป็นแฟนตนเองต้องเข้าทางแม่ซึ่งงานนี้แจ็คได้นำลอตเตอรี่ทั้งหมดที่ซื้อมอบให้กับคุณแม่และขออนุญาตพาบุตรสาวมาออกรายการคุณแม่ก็แอบแซวขำๆว่าทำไมให้เยอะจังให้ไปตั้ง ห้าพัน บาทแล้วข้อตกลงถ้าวันนี้ถูกหวยสองตัวนอนกับแม่ถูกหวยสามตัวนอนกับขวัญถูกรางวัลที่หนึ่งคนละครึ่งถ้าไม่ถูกเลยแจ็คบอกว่าขอกลับบ้านไม่นอนกับขวัญแต่คอนเซปต์ลงอ่างด้วยกันยังมีอยู่ก่อนไปช่วยกันลุ้นหวยลงทุนหลักหมื่นหวังตั้งสามสิบล้านสุดท้ายไม่ถูกหวยสักใบเหลือสี่สิบบาทแถมไม่ได้นอนกับขวัญด้วยแจ็คเซ็งหนักขวัญปลอบใจว่าพระคงคุ้มครองพี่ไม่เป็นไรเดือนนี้พี่เลี้ยงทั้งเดือนทำเอาหลายคนตาร้อนเป็นไฟเลยทีเดียวต้องเรียกว่าเป็นหนุ่มที่แต้มบุญสูงจนอยากจะถามว่าใส่บาตรวัดไหนจริงๆได้ลงอ่างกับสาวตัวท็อปแบบนี้บอกเลยว่าฟินแทนท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ